นำเสนอไปตามยุคเปลี่ยนแปลงให้มันหลับศิลป์เศวตคำขอน้อมเอาฮีโร่เข้ามาแต่งอเมเจอร์สิสำแดงเป็นเรื่องเล่าต่อเรื่องพระคุณท่านซอยเชียร์ในเดือทานเอ่ย
อาหางอันว่าค่ะ อ่อนซ่อน พี่น้องมือขึ้นกับมวนมวนหมอรับกับห้าวห้าวไปแต่ใหม่ก็มีแต่ใหม่ใหญ่ๆเลิศเลิศ เว้ยออกมาผู้เดียวแล้วก็เงาเงาเอิ่นหาหมูหาพวกซะก่อนซุ่มแม่ขั้วทองอื่นทองไข่อึงลืองจ้าอยู่ใส่บ่มาจากเถื่อมามามาออกมาได้แล้วอย่าสินอนตื่นสวยหลาย นอนหลายมันตายไว้ตัวออกมาออกมา แม่ขั้วก็มีแต่ผู้ใหญ่ๆเบิงสันซ้ำสร้างพี่น้อง
ทูจ้าแม่ผู้ใหญ่
สวัสดีค่ะแม่ขั้วหนาห้าง
เอา เอิญมามือนี่เอิญมูฉันมาเฮ็ดหยังนอค่ะ
มีหลายสิ่งหลายอย่างเฮ็ดตบแต่งเตรียมเอตัว
โอเคโอเค
อมเคไปไปเตรียมเตรียมเตรียม
เป็นหยังล่ะเอ้ย
สู้เห็นหยังกันม้วนมวน
มุกคอยกลางเต้น
กลางเต้นซื่อๆกับมีวาดมีส่งไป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 เฮ็ดกับข่าวกับนา พี่น้องมาอังอายะแล้วนี่เตรียมคืนเตรียมคืนกับข่าวนั่น เบิงเบิงเบิง ได้หยังนอกกับข่าววี่ไฟวอนวอนเนี่ย
มุกคอยเฮ็ดแกงตัวเอ้ย
ว่าเรื่องแกงนี่แม่หูบัสุกสิ่งสุกอย่างโดยเฉพาะแกงไข่ผำแม่มากมัก
เอ้ยแกงนี่รับรองเจ้าบ่หูจักให้ละเอ้ยเอ้ย แกงนี่ซื้อว่าแกงอุ่นจีโลหาใส่ภาพยนตร์
โอ้ยอีห่าแม่นหยัง
แกงขี้เล็กใส่หนังเด
โอ้ยอีภาคว่าซื่อๆก็ได้มันสิตายบ่ไทยนี่ได้หยัง
บกละหงจ้า
อีหยังน้อ
บ้านหนูเรียกบกละหงจ้า ห้วยกระสมบกฮงนั่นเอง
โอ้ยอีภาคหมูเด้งตอนนี้ก็ว่าภาษาต่างดาวโอ้ยไทยนี่ได้หยัง
ได้อาหารอินเตอร์จ้า
จ้า
เอาเล่นข้าว
เขาเจ้า
เอาเล่นข้าว
เขาเจ้า
สมงัวโอ๊ย
สมงัวซื่อๆกับว่าภาษาต่างดาวมันฟังยากซุ่มแม่ขั้วผีปอบนี่ก็ได้
เมื่อยกับเมื่อยหิวกะหิวป๊าดนี่บอป่านแม่เจ้าค่ะ
เฮ้ย เสียงผู้ใดน้อวอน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 มาผู้ใดวะ
คุณแม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะจะเป็นไผ
หมอลำจ้ะแม่
โอ้ยหมอลำอย่ามาเกาคือถาดอยู่วัดแท้
ฮะ
เซิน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 สากอนโอ้ยอีห่านี่กระต่ำกูแห้งเดี๋ยวมึงไม่ได้กินข้าวนะ
อ๋อ
เซินเซินเอากับข้าวกับน้ำมาเร็วๆมาลำมาหอดเร็ว ซีมซีมแสบบ่แสบก็ให้ว่าแสบเด้อ
มาสัว
แม่นยังล่ะ
มาแสบให้แท้แม่ตั้มปากหุงหยังบ่นัวพ่อหน่อย
บ่แสบแน่บ่
บอแบบนี้คอยบ่มีแห้งล่ำสู้เจ้าฟังดอกแม่เอ้ย
อุ้ยแสบบ่แสบก็โอสู่ฟังในจักน้อย
มา เอ้ย
หมอลำยัง ลำบ่มวนแถใส่เข้าว่าบ่แสบแม่ครัวมานี่เบิด ใส่เอาไห้มาเอาไห้มา
ตะไพรเวคาสะดอยรอยเนียงกระดา
เออ
แม่เนียงกระดา
เออ
ตัวเนียงกระดา
เออ
แม่เวียมันจะไง
นั่นที่ล่ะเป็นหยังล่ะขาดหยังเรา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยข่อยว่าห้าวต้องเฮ็ดผิดสูตรแท้ๆเลยอาย เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยเมื่อเฮือนไปเอาสูตรมาให้เจ้าเบิ่งกันเด้อ
ไปพอลุงไป ใส่ซี่มึงกันนะ
มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ย ประแสบคือน้ำล่างดากกะก้าเฮ็ด
อุ้ยมาเบิงมาเบิงมาเบิง
เปิด
นี่ป่ากะใส่แล้ว
เออ
เกียร์กะใส่
นั่น
ห้ำกะใส่
เออ
มาร์กบักต้นหนึ่ง
เออขาดยังเปิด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 
ขาดยางบาทนี่ โอ้ยนี่เด้นี่เด้นี่เด้
ยังเล่า
ขั้วสโตน
ฮะขั้วสโตน
ผู้ฟังเอ๋ยปัดติฟังตั้งแต่ตอนต้นความสับสนหมุนเปลี่ยนเราแม่ขั้วได้ย้ายไปไกลพ้นจักรวาลเป็นเหตุการณ์เทื่อนี้จักสิมีผู้ใดซอยคอยติดตามต่อเรื่องตอนนี้ท่านชมสนแล้วพี่น้องเอ๋ย
อีหยังล่ะ
เฮาอยู่ไสเหรอเอื้อย
อยู่ใสล่ะ
เอื้อยเอ้ย ข่อยคือยางเรียกว่าได้ล่ะเอื้อย โอ้ยทากูแน่สูโอ้ยตายแล้ว
บัดนี้ฟังตั้งแต่ตอนต้นความสับสนหมุนเปลี่ยน หันมาจากวันบั่นเราฮีโร่ทั้งหลาย กัปตันนาวาแรกที่คนเลิกเราที่ว่าไม่เจอขันอาสาท่าส่งปกป้องโลกใบนี้หายว่อนอยู่สบายไปผู้มาคิดหลายขั้นบ่ตายบ่เหลือสื่อความเป็นธรรมมอยึดถือความจริงและถูกต้องคอยปกป้องบ่ให้เสียลองไขว่าจ่าต่อเรื่องเล่าในตอนนี้เบิ่งก่อนนะที่มาเมเจอเอ่ย
ผู้ฟังเอ๋ยกัปตันนาวามาฮอดแล้ว พี่น้องพากันแซวอยู่หน้าหานว่ารูปหล่อ เฮ็ดจังใดล่ะคุณพ่อ แนวว่าเป็นพระเอกแล้ว ต้องมีวาดดอกทาคืน โอ้ยเดนอสุมผู้สาวกะขี้ดื้อ จับมือแน่พอบักหำนำขอลายขอเฟดพองไอจีกะปานนั้น สมมติโตไปตามบันขอบรรยายไปตามเรื่อง และร่วมสมุนนอผู้กา อาสาสู่แม่นต่อเขา โอ้ยเดนอ โอ้ย แฟนฟัง เอ่ย สมมุติน้ำตามทองเรือง เฮานี่มีน้ำวากับตันนาวา ผู้พิทักษ์แห่งผืนฝ่าแห่งนี้
ข่อยนี่มีนามว่า ทัมมี่การยาง
ส่วนข้ามีนามว่าซ้อเทพเจ้าสายลวด
ส่วนข้าพเจ้าเองมีนามว่าสลันเดอะแมน นักฮักแห่งจักรวาล
ส่วนข่อยนี่มีนามว่ากัปตันมาเร็ว ผู้พิทักษ์ความสงบ
ส่วนโตคอยนี่มีนามว่ามูตินา นักล่าแห่งสายลับ
โตขน่อยมีนามว่าสกายแล็บสายลับดาวเหนือ
โตข่อยนี่มีนามว่านาดนาค่าเทพธิดา แห่งหน้าคิน
และหนูนี่มีนามว่ามาลีสอยสาวน้อยลอยลีลา
เอ้าแล้วบักอันนี้แม่นไผนี่
คอยฮัก
เอาล่ะ ตอนนี้ซุ่มเฮาทุกคนก็ได้มาร่วมโตกันแล้ว ซุ่มเฮาน่ะต้องวางแผนป้องกันบักท่าน้อย ที่มันสิมาทำลายจักรวาลนอนเร็วของพวกเฮา
เอาขนเอาพร้อมกันแบบนี้นี่เขาไปบุกบ้านมักท่าหน่อยมันเลยโบ
แต่มันมีแก้วมณีไก่ครบเลยเด้ ถ้ามันมีครบหาสีแล้ว ซุ่มหมู่เฮานี่สิสู้มันได้บ่ล่ะหัวหน้า
พี่น้องเอ๋ยพวกแม่ครัวได้มาอย่างเงื่อนของไผบ่หูบอน บัดใดแท้เป็นบ้านของถ้ามีการย่านบอกแจ้งให้เป็นเหตุให้เรางง ส่วนผู้ใดพ่อผัดแมนสลันเดอร์แมนสินำโตไปสอบถามเรื่องเล่าให้เห็นแจ้ง
เอ้า ซุ่มมูจะเป็นไผ แต่ย่างหลายหลายมานี่ จะบอกเขามาเดี๋ยวนี้
โอ้ ยซุ่มหมูข่อยนี่จักเป็นจังไดบุพอแต่ข่อยเปิดตำราประแดกแล้วบัดนี้ก็มีแสงดูดหมูข่อยมานี่ล่ะจ้าอายแล้วเจ้าเป็นผู้ใด
ข่อยนี่นะ ข่อยคือสลันเดอร์แมน อยู่ในทีมอเมเจอร์ ในจักรวาลนอนเร็ว
อีหยังเร็วเร็ว
เร็วเร็ว
เวลค่ะ
เร็วค่ะโอ้ดีจ้าเร็วค่ะจ้า
มันบอแมนเวลครับนี่เจ้าเฮ็ดโตน่าสงสัยข่อยต้องคุ้มโตพวกเจ้าไปหาหมู่ข่อยซะก่อน ไปน้ำข่อย
ใครจับมึง
แมนหยังเนี่ย เอา ซุ้มเจ้าเป็นไผ่แล้วซุ้มเจ้ามาแต่ใส่เนี่ย
โอ้ยซุ่มข่อยนี่เป็นแม่ครัวมาจากอีสานประเทศไทยจ้า
ฮะ มาจากอีสานบ่ข่อยค่อยไปดำหน้าซอยเขาอยู่เด้ แนวกินกระแซบแซบโดยเฉพาะส้มตำปลาแดกปลากระนัวนัวถึกใจคัก
แล้วซุ่มเจ้ามาเฮ็ดหยังคือได้มาสอดอยู่นี่
หมูข่อยมา อันครัวสโตน
ฮะ ขั้วสโตน
อันครัวสโตนนี่บอก ข่อยเคยได้ยิน มันมีแต่อยู่บ้านอยู่เมืองของศัตรูคู่อริของเฮานั่นก็คือบักท่าน้อย
ฮะบักท่าน้อย
แม่นแล้ว บักท่าน้อยนี่ล่ะ มันคือคนที่ทำลายหลังจักรวาลของเฮาทั้งเบิด
ตอนนี้พวกเฮานี่กำลังประชุมวางแผนกัน เพื่อสิปกป้องจักรวาลจากมันอยู่
บาทนี่หมู่ฉันสิเฮ็ดจังใด ตามลำพังแล้วหมู่ฉันมีกันอยู่สี่แม่ห้าแม่บ่มีพลังวิทรงวิเศษสิไปสู่เขาเฮ็ดจังไดล่ะเฮ้ย
และอันครัวสโตนนี่ มันสำคัญกับซุ่มเจ้าปานนั้นเลยบอ
มันสำคัญที่สุดจ้า ถ้าไม่มีถั่วสโตนใส่ในปลาร้าอาหารอีสานบ้านเฮาก็จะไม่อร่อย และหมอลำก็จะไม่ขึ้นลำให้ฉันอีก ฉันเสียใจมาก
เอาสิ ขันมันสำคัญกับซุ้มเจ้าอะ ซุ้มข่อยสิซอยซุ้มเจ้าเอง
อีหลีบ่อาย
อีหลีอีหลี
เจ้าสิซอยซุ้มข่อยอีหลีบ่ขอบคุณหลายๆเด้อ
เอาละเอาละ ขั้นว่าจังสันซุ่มเจ้าก็ขึ้นย่านมันน้ำพวกเฮาเดี๋ยวเฮานี่สิพาไปบุกบ้านบักท่าน้อยเดียวนี่เลย
พอข้าวแล้วเตรียมโตตกแต่งว่าละย่องแยงย้ายไปหน้าบ่ถอย เว้าต่อน้อยลูกสมุนทุกเหล่าวางแผนการเอาไว้สิขันสู่ต่อมัน ถ้าน้อยนั้นคนบ่ดีเป็นตาหน่ายคิดอยากครองโลกนี้เอาไว้ผู้เดียว คนโลภเลี้ยว โลภเลี้ยวอยากเป็นใหญ่ในจักรวาล เฮาต้องจัดการเสีย อย่าให้มันสำเร็จได้ เป็นจังใดกะสิอดสาสู้ สาสู้เพื่อเขาผู้มาเบิ่ง คอยเบิ่งตอนหน้าพุ้นดีแท้แห่งสิมัน ว่าเท่านั้น เท่านั้นก็ย้ายย่างทางสิเดิน บ่แม่นหมอลำเพลิน แต่เป็นหมอลำเรื่อง
ข้าน้อยผู้หลาย มักไปทางผิด กิจการทำเลวไปสูงไปเรื่อย ภารกิจตอนนี้แก้วมณีตามหาอยู่ ได้มาพบกะสิฮู้ว่าไผนั้นแม่นไผเด้น้อง ข้าละคนไว้ สิเป็นใหญ่เพียงผู้เดียว ไผมาขวางต้องตายแม่นบ่ยังเหลือค้าง ทางใจโตเป็นคนเกสีเพอยากเป็นใหญ่ ครองจักรวาลใบนี้ไว้ในมือข่อย แม่นผู้เดียว ในยามนี้ ข้านี่คือท้าน้อยผู้เป็นใหญ่ บ่มักไผมักอยู่ผู้เดียว เฮ็ดอาหารเป็นชีวิตจิตใจ คนที่มองว่าข่อยเป็นโตร้าย แต่ข่อยบ่สนใจ ข่อยสนใจอย่างเดียวนั่นก็คือ ทำลายล้างจักรวาล <laughs> เว้าแล้วก็สิเฮ็ดลาบเฮ็ดก้อยกินก่อนนะ ใส่ขั่วสโตนคือสิแซ่บคักว่า เฮ้ย ขั่วสโตนที่จริงใจ
บัดนี้เหล่าอเมเจอร์พร้อมแม่ครัวก็มาฮอดถึงบ้านของทาน้อย สิลองเว้าเบิ่งกันนา คันแม่นเจรจาได้สิยอมไปโดยดัง คันแม่นคิดต่อสู้ก็ลองแน่ว่าบ่เตือน
พอแต่มาฮอดนี่ถึงที่เฮือนสถาน นี่ละบ้านของมันกล่าวน้ำตาหน่อย วางแผนเสร็จเรียบร้อย ให้แม่ครัวไปลวงหลอกให้มันออกจากบ้านข้าวนั่นจังค่อยลุย เอาให้มุนอุ้ยปุย ให้มันอยู่กับหมาดอย่าผิดพลาดเด้อเฮาเดี๋ยวสิเสียที่ใด ไปแม่ครัวซุ่มเจ้าทำตามแผนดอกคือว่า ครัวสโตนอยู่ข้างหน้าอย่ารอซาแม่นสั่งลุย เอ้ยนี่นา เอาละมาหอดแล้วนั่นซุ่มเจ้าเห็นบ่นั่นล่ะคือเงื่อนของบักท่าน้อย ครัวสโตนก็อยู่ในหันละ เอาจังสี่ ซุ่มหมูเจ้านี่ต้องเป็นทัพหนา ออกไปล่อบักท่าน้อยออกมาเดี๋ยวซุ่มข่อยนี่สิจัดการมันเองไป
เอาไปสิไปบ่เอาเจ้าไปดอกไอ้นี่ไปถ้าเอื้อยไปเพิ่นบ่กล้าเฮ็ดหยังดอกนาเฮียให้นี่
มีไผอยู่บ่น้อจ้า บ่อยู่ แน่ผู้ใดตอบมา เอ้ยเขาว่าเขาบ่อยู่เขากลับไปตั้งหลักก่อน เฮ้ยเฮ็ดจังไดล่ะหมอเพิ่นว่าเพิ่นบ่อยู่
วางแผนใหม่เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนใหม่ห้องโตมีกำแปรด เออ
มีคนอยู่ไหมจ๊ะ
เฮ้ยเสียงไผวะ
มีคนอยู่ปะจ๊ะ
เฮ้ยเสียงผู้ใดวะคือมันรบกวนเฮายามนี้วะ
มีคนอยู่ปะครับ เป็นเกย์ผมยาวกันแล้วเป็นเกย์ผมสั้นกันแล้วมันไม่ได้ผลว่ะมันต้องซอยกันแน่พวกกระเทยมา
ไปไปไป
มวยปีระบอย
เฮ้ยบ่ไหวแล้ว
หยุดนะบักท่าหน่อย ส่งขวดสโตนมาให้ซุ้มข่อยซะดี
บ่ได้ดอก ถ้าตัวของเขาไปเขาสิกินหยังถ้าอยากได้พวกตัวขามสมไปก่อน
ๆได้เลย เจอกัน
ฟังเอ๋ยอเมเจอร์ผู้กล้าเข้าชิงประจันบานจักรวาลทั้งใบอันสั้นไหวเป็นตายานรวมพลังแสนสิต้านเสียวใช่เข้ามาสู่แต่เหตุการณ์เทื่อนี้เสียที่แล้วจำเป็นเวร ผู้ฟังเอ๋ย ทีมนี้เข้าประจันหน้ากับท้าน้อยอย่างเต็มเหนียว แต่สู้มันบ่ได้เสียทีแล้วละฝ่ายเฮา ละหักเลือดพุ่นละเจ้าทางพิษบาดแผล บ่อาจทนหรือฝืนหักเลือดรักเกินทนได้ ทำมีจากไปแล้วหมู่ฝูงได้ให้ห้ำ ผู้รับกรรมคือเมียเจ้า ผัวตายแล้วเฮ็ดจังใด
เห็นผัวสงบนิ่ง สลบลง ผู้เป็นเมียแสนปวดร้าว เพราะฮู้ว่าพี่ตาย ว้าวน้อตัวเสียที่เขาคงบ่สิ้น สละชีพถิ่มไว้ในโลกให้ก้าวผ่าน เมื่อมีผัวแก่งยานต่อภัยเพศศัตรู ดาวสู่ชีวิต หนีจากนางไปแล้ว เหลือแต่คนที่อ้ายบ่ลืมเลยแม้แต่น้อย ตั้งแต่กี้ที่คอยปกป้องโตของน้องบ่มีให้หม่นหมอง พี่สั่งมาปาน้อง พี่สั่งมาปาน้องตายไปแบบบ่สั่ง บ่ได้ปากได้เว้าข่าวนี้น้องห่วงอาย ขอให้วิญญาณอ้ายนั้นมีแต่ความสุข สมกับคุณความดีที่พี่เคยรับทำไว้ เจ้าผู้สายใจน้องต่อนางบ่ลืมพี่ เกิดชาติใดก็ให้ได้เฮานั้นเป็นคู่กัน เด้อพี่
ตอนนี้ ทำมีก็ได้เสียสละเพื่อพวกเฮาทุกคนแล้ว เฮาอย่าให้การตายครั้งนี้ของทำมีสูญเปล่า พวกเจ้าซุ่มแม่ครัว เขาไปเอาขวดสโตนอยู่เฮือนบักท่าน้อย และซุ่มเจ้าก็เดินทางกลับบ้านเมืองของพวกเจ้าซะ พวกเฮาขอให้เจ้าเดินทางปลอดภัย
ข่อยขอขอบคุณซุมเจ้าหลายๆ ที่ยอมสละชีวิตเพื่อซุมข่อย ข่อยก็จะนำขวดสโตนนี้ไปใส่ลาบใส่ก้อย โดยเฉพาะปลาร้าข่อยก็จะนำไปใส่มันกลมกล่อม ขอบคุณหลายๆ
กว่าสิผ่านมาได้ ที่อันตรายก็ตายกันยาว ผู้ฟังเอ๋ยในเทื่อนั้นการสำเร็จเรียบร้อยสมดังความประสงค์ ได้ขัวสโตนให้แม่ครัวดาดีสมแม่ ความทรงจำอันดีล้นที่บ่ขอลืมง่ายลากันคืนสู่บ้านสำราญล้นซื่นบาน ขอบพระคุณพ่อแม่พวกแฟนๆ อยู่หน้าฮ้านหลานลาท่านผู้สุคนท่านเอ๋ย
ถามพ่อแม่และอาวอา พ่อลุงแม่ป้า ลูกหลานลูกหา ถึงอยู่ถึงนอนคอยสัญญาณ มอบความสำราญให้ทางสุขใจ จากขออภัยหมอลำตัวน้อยมากันเป็นร้อยจนคงทำใจสิบสานสืบสานต่อไปสัญญาด้วยใจ รักชาติ